สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปบุกบ้านเกิด WASAN พาเพลินนะครับ แล้วก็น้องแจม42นะครับโซเฟอร์ของเรา ไปดูกันไปว่าวิถีชีวิตในวัยเด็กเขาจะเป็นยังไงนะครับ ดูบริเวณแถวบ้านนะครับจะเป็นยังไง อันนี้ก็ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ขนของจากนนทบุรีมาที่อุดรนะครับ แล้วเราก็เช่า ที่พักนะครับ อยู่อุดรแล้วก็ตื่นเช้ามา6 โมงเช้าเราก็ออกเดินทางไปคอนสารนะครับ บ้านเกิดนะครับ ก็ห่างจากนี่ก็ประมาณ150 กว่ากิโลได้นะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นเทือกเขาภูพานว่างั้นครับ เห็นป้ายติด มันจะเทือกเขาภูพานนี้มันจะยาวมากต่อติดกันนะครับ มันกินพื้นที่บริเวณจังหวัด ขอนแก่น อุดร หนองบัวลำพูนะครับ กาฬสินธุ์ นครพนม สกลนครนะครับ แต่เทือกเขาภูพาน ที่ อะไร ท่านจอมโจรแห่งเทือกเขาภูพานอยู่คือจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แก จำวัดอยู่ที่นั่นนะครับ นี่ครับก็พาชมวิวไปเรื่อยๆครับ อุดรนี่ก็ของดีก็น่าจะเป็นพวกโอ่งพวกไหนะครับ แล้วก็ สถานที่ หลักๆนะครับ ก็จะเป็นอะไร คำชะโนดนะครับ แล้วก็หนองบัวลำพู อันนี้เรามาถึงหนองบัวลำพูละ หนองบัวลำพูนี่จะมีสุสานหอยใหญ่นะครับ หรือว่า ไดโนเสาร์อะไรเงี้ยนะครับ ขอนแก่นก็เหมือนกันครับ มีไดโนเสาร์ ภูเวียงนะครับ ตรงนี้ทำไมรถติดคน ไม่มีตลาดอะไรนะ สงสัยเหมือนกันนะครับ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ชาวบ้านบุกธนาคารครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ธกส.น่าจะมาเอาเงิน 5,000 นะครับ เงินเกษตรกร บุกไปลุยกันต่อ อันนี้เพิ่งถึงสีชมพูนะครับ อำเภอสีชมพูขอนแก่น ถ้าผมวิ่งงานแล้วก็ มาใกล้ๆแถวบริเวณที่บ้านนะครับ ก็จะแวะมาเรื่อยนะครับ มา เผื่อมีของฝากอะไรอย่างเงี้ย เราก็หามาให้ อันนี้จะไปบ้าน แฟนน้องแจ่ม42ก่อนนะครับ บ้านเมียนะครับ นี่อยู่ชุมแพนะครับ ชุมแพขอนแก่นนี่เองนะครับ ห่างจากนี่ครับก็ได้ของฝากมาอีกเพียบนะครับ เอาไว้ไปกินที่กรุงเทพแล้วก็เราก็แวะซื้อแตงโมอีกนิดหน่อยครับเอาไปที่บ้านนะครับ เดี๋ยวว่าไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมานะครับ แตงโม4 ลูกร้อยครับก็ได้ลูกใหญ่มากนะครับ ที่เขาปลูกก็น่าจะอยู่แถวๆนี้เดินทางกันต่ออีกนิดหน่อยครับคอนสาร เป็น อำเภอที่อยู่ติดชายแดนนะครับระหว่าง อะไรจังหวัดเลยขอนแก่นแล้วก็ เพชรบูรณ์นะครับทางน้ำหนาว เนี่ยตรงขึ้นไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นน้ำหนาวแล้วครับ เพชรบูรณ์ ไปพิษณุโลกอะไรเงี้ย ใกล้จะถึงแล้วครับอีกไม่กี่กิโล วันนี้พ่อแม่คงเตรียมอะไรไว้รอแล้วแหละนะครับ นานๆกลับบ้านทีครับ ไม่ได้กลับมาครั้งล่าสุดคือปีใหม่เลยนะครับสงกรานต์ ก็ไม่ได้กลับนะครับปัญหาเดียวกันกับทุกคนนะครับที่กลับบ้านไม่ได้ ไม่ใช่เขาไล่ออกจากบ้านนะครับไม่เกี่ยวนะครับ นี่ครับต้นไม้ก็เขียวดีอยู่ครับแถวบ้าน ฝนตกไปใหม่ๆเหมือนป่าอเมซอนแล้วทางเข้าบ้าน WASAN พาเพลินนะครับนี่ ถึงเรียบร้อยนะครับ น้องๆเตรียมรอรับนะครับ อันนี้แม่ก็
ไปไหมไปรถ
ทำแดมอนไว้รอนะครับ
ไปรถ
สาวหลอกนะครับสาวหลอก สาวจริงๆครับไม่ได้สาวหลอกพูดผิด เอาเส้นไหมนะครับเอาไว้ไปทำ สิ้นทำเสื้ออะไรเงี้ยทำไม แล้วก็จะได้ตัวหม่อนนะครับตัวหม่อนก็เอาไปผัดเอาไปทอดนะครับอร่อยนะครับ ซื้อตลาดได้นิดเดียวนะครับอันนี้ก็หมูปิ้งนะครับ เขาทำไว้รอเยอะเลย ทอดเองนะครับเยอะๆอร่อยดีนะครับซื้อเขาก็ยังแพง20 บาทได้ถ้วยน้อยๆนี่ครับข้าวพ่อก็ทำไว้รอครับ ไก่ต้มน้ำปลานะครับแกงหน่อไม้แล้วก็ ต้มอึ่งนะครับนี่แอบไปหามานะครับ ตรงซ้ายมือนั้นเป็นน้ำจิ้มนะครับไม่ใช่ซุปมะเขือนะครับนี่ แกงหน่อไม้บ้านนะครับอร่อยๆไก่ต้มน้ำปลา น้ำจิ้ม ต้มอึ่งครับอร่อยมากแกไปหามาแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะครับ เผื่อลูกกลับมาก็จะ ไม่ทำไม้กินนะครับไม่ของฝากยังเยอะครับ ก็ญาติๆอยู่แถวกรุงเทพก็อยู่ในบริเวณใกล้ๆกันนะครับเขาก็ฝากไปนะครับ นี่ครับวิถีชีวิตคนอีสาน นี่นะครับเจ้าของรถตัวจริงคือเสื้อน้ำเงินนี่ครับคือพ่อนะครับแกก็มาเช็คมาถามอะไรเรื่อย วันนี้แกก็หยุดงานนะครับรอลูกนะครับจริงๆแกต้อง ไปขับรถสองแถวนะครับผ่านนกเขาไปชุมแพอะไรเงี้ย นาหนองทุ่มไปชุมแพ แกก็เตรียมอะไรไว้ให้ดีนะครับ ไปบ้านแล้วไม่อยากกลับมากรุงเทพเลย ไปทีไร แต่เราก็ต้องทำงานครับ สู้กันต่อไป งวดรถก็มี ค่าใช้กิน ค่ากินค่าอยู่ก็เยอะนะครับ ค่าครองชีพ ก็มีโอกาสจะแวะไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าวิ่งงานแถวๆนั้นนะครับ เพราะฝนก็เริ่มตกละ อันนี้เราก็มาถึงอะไร มอเตอร์เวย์โคราชละนะครับ เริ่มใกล้จะตกหนักอีก ขับรถบนท้องถนนก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ ขับรถขี่ให้ปลอดภัย ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ